ทอดเกล็ดปลาพี่น้อง ก้อยก้อยมานี่ เชฟทำอะไรกินครับวันนี้ครับ
เมนูต้มกับก้อยอะ
ต้มกับก้อย
<laughs> ก้อยปลาน่ะ ปลายี่สบ
ก้อยปลายี่สบเหรอครับ
ครับผม
ก้อยใส่อะไรครับ
ไอ้มดแดงใส่หม้อนำ
ใส่มดแดงใส่หม้อนำ
ใส่หม้อนำ ถ้าไม่ใส่หม้อไม่ได้กิน
โอ้ เชฟไหม แน่นอนเด้อ มาตรฐานบ่เชฟ
ครับ มาตรฐานในสากล
เชฟจากไหนครับ เชฟจากไหน
ตั้งใจหนี
ตั้งใจหนี มันตั้งใจอยู่มันวะ
ครับ ภัตตาคารตั้งใจหนี ไม่ใช่ภัตตาคารตั้งใจอยู่ เยาวราช
มันตั้งใจอยู่เว้ยพี่น้อง ตั้งใจหนีว่าซั่น
แซ่บหลายนัวหลายอยู่ โอ้ ดูอ้วนดีอยู่
บรรยากาศลูกทุ่งพี่น้อง ลูกทุ่งนี่
ชมทุ่ง ชมทุ่ง
บรรยากาศชมทุ่ง
แต่แน่นอนชมทุ่งอยู่ มีดอิโต้ก็มีดอิโต้แบบบ้านนอกเบา
เชฟสมบัติลุยเองนะครับวันนี้ครับ
ครับ มีดอิโต้แบบเริ่มมาล่าเลย โอ้ เนาะ โอ้ ตาย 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 ตาย
โอ้ย แซ่บแล้วเนาะ ปลามื้อนี้เนาะ
มานี่มันแล่นเข้าหำคนหน่อยนะ
แล่นเข้าหำแล้วบัดนี้
แล่นเข้าหำคนว่าตายเรา
โอ้ย ก้อยหำสู่กินแล้วเนาะบัด
อ้าย ก็กระไรแล้วเนาะ
เป๊กแล้วบ่ เป๊กแล้วบ่มื้อนี้
เป๊ก เป๊ก เป๊กจังหน่อย โอ้ เดี๋ยว เป๊ก เป๊ก
โอ้ย ลืมเป๊ก
ไป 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 ลืม ลืม ลืมเป๊ก เป๊ก เป๊ก โอ้ย เอาเป็นเอาเป๊กก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เลียน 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 เลียน
ครับ
เอา มาแล้วแนวเป๊กบัดนี้
โอ้ย แซ่บหลายนัวหลายบัดนี้ มาบัดนี้ ข้าว ข้าว ข้าว
แล้วบ่เนาะปลามื้อนี้เนาะ
จัก โอ้ ตายแล้วเลย ข้าวปลา ข้าว ข้าว ข้าวดีครับ สาดบัก 40 กันนะ บักสองเส้านี่ สองเส้าสาดใส่ลำคอนี่มันจวดมันกันนะ มีแห้งท้องยาวยาวยาว กินกับก้อยปลานี่
ลาดปลาล้างข้าวนะ
เออ โอ้ย น่าข้าวกันนะ
บ่แล้วคักๆ ก้อยปลามื้อนี้
ว้า ว้า เนี่ยครับ ครับนี่ ภัตตาคารตั้งใจหนีครับ
เชฟว่ามาแต่ภัตตาคารตั้งใจหนีพี่น้อง
บ่แม่นไอ้ใจอยู่ ใจอยู่ เขาเอิ้นใจอยู่ครับ แต่นี่ภัตตาคารตั้งใจหนีว่าซั่นว่า มันอยู่บ่ได้ครับ ขาดล้างถ้วย ถ้วยมันหลาย เลยอยู่บ่ได้ ก็เลยตั้งชื่อให้เป็นภัตตาคารตั้งใจหนีว่าซั่นครับ คักหลาย โอ้
ใครวะ
โอ้
ปลาผู้ปลาแม่
ฮะ เบิ่งหีหำมันก่อน โอ้ ปลาแม่ตัวนี้
มีหีอะ โอ้ ปลามีหีพร้อม อ้าวเอ้ย
อุ้ย ตัวแม่ ตัวแม่ ตัวแม่
ปลาแม่วะ
ปลาแม่ แม่ แม่ โอ้ ปลาแม่ ปลาแม่เลยนี่ ของแท้ ของแท้
ของแท้ว่าซั่นเชฟว่า
ไกล ไกลได้ช่วงนั้นแรงๆ
ระวังมือนะเชฟระวังมือนะ
เอาขึ้นมาบัดเดียว
บ่ครับบ่ย่านครับ
บาดเดียวมาปล่อยได้ที่แบบ มันอมลูกอยู่ในปากมันตาม
ไอ้ยังนี่
ครับ
มันอมลูกมันอยู่ในปากมัน
นะ
ก็เลยเอาปล่อยมันขึ้นนี่ก็ ปลานี่นะปลาอีสกนี่
ยี่สบครับยี่สบลาบก็แซ่บครับ มกก็แซ่บครับมก ใบตองครับก็บ่ใส่ใบตองบ่ได้กินครับ เดี๋ยวเลยเฮียทีมเบิดครับ
ถือเป็กหนึ่งโอ้ ท่าทางขนาดว่าเป็กหนึ่งนี่ เป็กสองนี่แง่คักได้พี่น้อง
นอน
แอร์รถเป็กสองเนี่ย <laughs> เบิ่งลูกชายหัวควันอยู่ ว่าโอ้ชำนาญขนาดว่าสมกับอยู่ตั้งใจนี้เนาะ
ตั้งใจนี้ครับตั้งใจนี้
ว่า เบิ่งครับสเต็ปการแล่ปลาครับพี่น้อง ว่าสเต็ปการแล่ปลาเหนียวลังเหนียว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 
นิ้ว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 
ว่า
นิ้วนิ้วนิ้วครับนิ้วนิ้ว
มึงสเต็ปการแล่ปลาพ่อครับพี่น้อง ที่ภัตตาคารครับเนี่ย เที่ยวราช อะไรนะภัตตาคารอะไรนะ
ตั้งใจหนี
ตั้งใจหนีว่าซั่น
ไม่ใช่ตั้งใจอยู่ครับ
โอ้ มันวะ
ขี้ข้านนั่งถวย
การล้างถ้วยพัน
ก็ได้หนีตั้งใจหนีเลยไม่ได้ภัตตาคารตั้งใจอยู่บ่ซานบ่า
กุ๊กก็วางกันนะ กุ๊กก็วางกันมาขาดหนักตัวเดียว
ข้านนั่งถวยครับพี่น้องครับ ขนาดเป็นกุ๊กเลยเนี่ยยังไม่นั่งถวยอยู่แม่โอ้ตายตายตาย
กุกหามย่างล้างถ้วยดิ
แม่น เขาหนีหมดแม่ซุ่มนางถวยเขาหนีหมดกุ๊กก็ได้มานั่งถวยเขาเองตอนนี้เลยแต่นักว่า
เข้าไปเข้าไป มึงสเต็ปการแล่ปลาพ่อครับพี่น้องพวนครับโอ้ ถึกถึกถึก
เดี๋ยวคนปูมือจะออกน้ำเปล่าไปให้เปียกได้ไร โอ้กว่า
ครับโอ้ยปลาสดๆพี่น้อง สดๆมื้อนี้
ดิ่งรับอยู่ครับ
กินบ่ครับลูกพี่
กินครับ
เดี๋ยวตาสมบัติก้อยปลาสู่กิน ครับสเต็ปการแล่ปลาครับ
ต้มกระโดดมันต้มกลางมันต้มครับ
เชฟญี่ปุ่นเห็นนี่อายเด้อครับสเต็ปการแล่ปลา
เข้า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 
ควร มีข้าวความเด้อพี่น้อง
โอ้เข้าเข้าเข้า
ข้าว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 
โอ้เข้า
ข้าวโอ้น้ำปลาพี่แม่
ตั้งคุณนางโว้ยเรา
โอ้ยบ่ทางพี่บ่
เจ้าเราแรกเลยวันนี้
โอ้เราแดงนะโอ้ครับเราแดงคือบ้านน้ำปลาตาสามแม่ครัวครับโอ้ขากไหน เราเห็นคิดอะไรจะได้
เดี๋ยวบ่เนาะก้อยปลามื้อนี้เนาะ
เราแรงนะว่าเราน้ำปลามาถึงเทศเราแรงไงว่าท่านมา พี่น้องเอ้ยครับเบิ่งครับ
เอา เอา อ้าว จอกหนึ่งหูสั้นจอกหลอก
ปึ้ง ปึ้ง
จอกสองหูสั้นจีหลี เออ เออ เออ
ปึ้ง บ่ได้ครับ
เชฟญี่ปุ่นนี่เห็นอายเด้ครับเนี่ย
ครับ
สเต็ปการแล่ปลาเนี่ยครับ แล่ให้พร้อม เป๊กให้พร้อมครับ คนญี่ปุ่นเห็นนี่อายเลยเถอะ
โอ้ ว่าแล้วครับ
โปมือ โปมือ
โปมือ มือโป ดังไฟ ดังไฟ บ่ตีดังไฟ ต้มครับ ต้มครับ ก็ดูกระต้มครับ หรือสิหมกก็ได้ครับ อันนี้ขี้ก็บ่ต้องเอาคือกันนะครับ
นี่ถูด
เสียบ
อยู่ลงสา
หมก หมก
ปากยำเลย
นี่บอกเราเฮ็ดอีดีเลยนี่ เรายำอีดีเลย พุ่นอยู่ลงสาพุ่น
ไก่เด้อ
ปอบเลยนี่ ไอ้ไก่อะลูก
เฮ้ย
นี่ปอบ
ยำเป็นปอบเลย กะหังมันนะมาเลย คักเลย นี่ครับ คือ
เนี่ย อิหยังครับนี่
กระเพาะ กระเพาะครับ กระเพาะนี่แซ่บครับ นี่นะเขาเอิ้นว่ากระเพาะปลาน้ำแดง บ้านนี้เขาบ่ได้เฮ็ดจังซั่น
น้ำแดงน้ำขุ่น
ครับ อันนี้กระเพาะปลาน้ำขุ่น น้ำอยู่บนบ่อของเราธรรมชาติ ชมทุ่งธรรมชาตินะครับ โอ้ย บรรยากาศดีจัง ดีจังเลยนะครับ หัวครับ หัวยังไม่ได้ผ่าครับ
หัวไหม หัวไหม
ว้า
โอ้ย เสียบพี่บ้า
หัวครับ หัว
ว้า สิบ่แล้ว
หัวปลาครับ หัวปลา บ่ให้พากันหัว โอ้ย
นึกว่าบ่ให้พากันหัวเนาะ เบิ่ง
เออ วันศีลบ่ เฮ้ย อาทิตย์หนึ่งมีกี่วัน มี 9 วัน โอ้ เถียงก็เถียงเลยนะ คู่ก็คู่ก็เถียงคู่จน
ห้วย ซับท้อห้วย
8 วันศีลน้อย 9 วันศีลใหญ่ 9 วันอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ เป๊กสองเว้าดูเถอะเนาะ หาเนี่ย เบรกก่อนเด้อ เบรกก่อนเด้อ อย่าเพิ่งเป๊กเด้อบัด
โอ้ สดๆ ครับ สดๆ ครับ สดๆ เลยครับ โอ้ล่ะ โอ้ โอ้ บ่ต้องไปล้างน้ำครับ คือว่าเดือดใส่กันมันสินัวครับ ห้ามไปล้างน้ำครับ ล้างคาวมันครับ
คนบ่เอา เอาแต่
ครับ น้ำจิ้มมันเนี่ยน้ำจิ้มแบบไปเฮินหูดัง
เอา ซอยเนี่ยปลาเอาไปก้อยพี่น้อง
มันจะกินแบบมันคืนในหูดังเลย
เชฟอันนี้ปลาอะไรนะครับ
ปลายี่สบครับ
ปลายี่สบว่าซั่น
คือเราจะ กินแบบไปญี่ปุ่นก็ได้ครับเรามีน้ำจิ้มแบบเหินหูดัง หิน คล้ายๆกับกินนะครับ
โอ้กินแบบญี่ปุ่นกินแบบ
กินสดเลยครับกินสดเลยมันจะมีน้ำจิ้มเขียวๆแบบมันเหินหูดังขึ้นมา มัสตาร์ดเขาเรียกมัสตาร์ดนะมัสตาร์ดเขียว ผสมกับโซดาน้ำจิ้มปลาสดนะครับ
ซอยท้อเหรอ
โอ้ย แบบนี้นี่แบบนี้นะครับแบบสดสดงาแต่คือว่ามันกินบ่ได้ดอก มันจะไปกินสดเหมือนอย่างปลาญี่ปุ่นเขามาจากทะเล มันถึงจะทานได้ครับผม สดๆจากทะเลครับ อันนี้สดๆจากบ่อของเราบ่อน้ำของเรา ก้อยครับก้อย
ก้อยแบบมีน้ำจิ้มไหม
ไม่มีครับไม่มี ก้อยลาบ
โอ้
ลาบกับบ้านน้องกับบ้านนอกของเราเลยนะร่องคำกาฬสินธุ์นะ
บอกรู้เถอะเนาะ เป็กสามเหรอ
ปิกโอ้คือปิกสามนะครับปิกสามหน่อย แต่เป็นในอาหารญี่ปุ่นเขาจะทำในแบบบางๆอย่างนี้ครับ แบบจิ้มแบบไปมันเป็นปลาทะเล
โอ้ถ้า กินแบบญี่ปุ่นมันมีน้ำจิ้มไหม
มีน้ำจิ้มครับมีน้ำจิ้ม
โอ้น้ำจิ้ม
คือมัสตาร์ดเขียวครับ ครับดูพี่ครับดูพี่นะ ดูพี่สมบูรณ์ครับอยู่ทุ่ง
ก้อยปลาสิบ่แล้วดิ ซอยซอยซอย
ซอยแบบนี้ครับแบบอาหารญี่ปุ่นเขาจะจิ้มกับมัน
อ้าวใส่เลยใส่ปาก
โอ้ยโอ้ แล้วผมสับนะผมจะสับเป็นแบบไอ้ภัตตาคารตั้งใจหนีครับ
โอ้ภัตตาคารมีหอดมีตัว บ่แล้วครับมื้อนี้บ่แล้ว บ่แล้วก้อยปลากูมื้อนี้ อ๊บ อ๊บ โอ้ยเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวอยู่บัดนี้
แซ่บครับ คันในแบบดีแบบคือจังกองเสียง แซ่บ อีดีครับ มาเลยมากินก้อยปลา อยู่หน้าลูกพี่สมบูรณ์ครับ อันผู้ถ่ายคลิปคือว่าปามครับน้องคู่ยิ้มครับ พี่น้องเอ้ย คืนไข่คืนโอ้ย บ่เอาครับ ขี้เขียงบ่เอาเลยครับ ขี้เขียงบ่เอา บ่เอา ขี้เขียง
เอาแต่ขี้ดินบ่
บ่ ขี้ดินบ่เอา โอ้ มันเบาโพดมีดตัวนี้ มันเบา เบา เบา สู้อีโต้บ้านเฮาบ่ได้ครับ อีโต้นี่ มันจังหนัก มันจังได้สับแดก แดก แดกไว้นะครับ บางคนว่า บางคนสิว่ามือล้างบ่น้อครับ ในสาเนี่ยข่อยล้างจะไปเสียหรอก
โสดบ่นี่ โสดบ่นี่ เชฟนี่
โสดครับ โสด ยังไม่มีเมีย ยังไม่มีผู้สาว
คือว่ามีแม่ฮ้างมาคอมเมนต์นี่ มามักนี่ ว่างเด้
โอเคครับ ตกลง
โอเค ตกลง โอเค แปลว่าอิหยังก็
ยังบ่ฮู้เลยภาษา ยังบ่ฮู้ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นโอเค แปลว่ายังบ่ฮู้ เฮ้ย บาดไอ้ต้องให้หลานเลยบ่เหรอ <laughs> โอเค ไปว่านั่นน่ะ ตกลงบ่
โอ้ ศัพท์สองเทื่อบอกอยู่แปดคำ
โอ้
โอเคว่าใช่
โอเคบ่ใช่ไหม ใช่เลย ครับ คือคันบ่ได้สน ครับ สนใจแล้ว ยังโสดยังว่างอยู่เลย เบียร์ก็บ่ค้าน ยิดก็บ่จ่ม ฮ้ายก็บ่บาหยัง
เวียกก็บ่ค้าน งานก็บ่เฮ็ดติ
นอนเบิ่งนะบัดนี้ โอ้ย เมื่อคืนเนาะ เนาะ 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 บัดนี้เนาะ โอ้ย คืนไหน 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 ที่นี่พอทอดได้
ก้อยปลา ปิ้งปลาพี่น้อง ก้อยปลา ปิ้งปลา ต้มปลาพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เมนูตำบักหุ่งพร้อม บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง เอ้า โอ้น่ะ เชฟสับปลา ย่างปลาหอมๆ เค็มๆ อบเกลือพี่น้อง
หอมๆ เค็ม
หอมๆ เค็มๆ
โอ้ย บ่ได้สัน
โอ้
ผักก็บ่สันครับ
หอมๆ เค็มๆ พี่น้อง เบิดเท่านั้น ตำบักหุ่งนี่ เว้ย ขอกัน ปลาสดๆ ไหม ก้อยปลา สูตรอีสานพี่น้อง อีสาน ผักมุนๆ มาคั่นน้ำมะนาว เกลือบ่ต้องพี่น้อง พี่โน่นี่ เกลือไม่ต้องว่าซั่น ขี้มือล้วนๆ <laughs> ขันน้ำมะนาวพี่น้องก้อยปลา
ใส่เกลืออย่างเลย
บ่ใส่เกลือยากมันเชฟว่า เป็นผง สุกในน้ำมะนาวเลยพี่น้อง โอ้แต่แซ่บ เนาะในหม้อนี่ก็ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาก้อยปลา ปิ้งปลา โอ้ต้มปลาหอม ใส่ผักกะแยง ครับปูเก็บผักกะแยง
มาแล้วครับผักกระแยง
หากินทงไร่ทงนา
หอมของแท้ครับ
โอ้ยผักกะแยงผักกะย่างเนาะน่ะ
ผักกระแยงครับ
ฮะ
ของแท้ผักกระแยงหอม
มันเป็นตาอึดแท้
บ่เคยคือว่าใส่หลายมันได้คืนมันได้เฮือนนะครับ
โอ้เป็นสวนเถาะ
ครับมันจะเฮือนมันจะคืนนะครับการใส่หลายใส่จักหยอดจักหยอดมันก็คือว่ากลิ่นมันจะหอมกลมๆเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาเลยก้อยปลาก้อยปลา
ก้อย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 ปลาครับ
ก้อยปลาต้มปลาปิ้งปลาพี่น้อง อาหารเที่ยงพี่น้อง
ภัตตาคารตั้งแต่นี้ครับ
สุดยอด
โอ้ย
สดให้เจ้า
ปลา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 เข็ง
สดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
ครับโอ้ของแท้ครับภัตตาคารตั้งแต่นี้ครับขี้ข้านล้างถ้วย
เป็นไง
อ้ายบ้านที่สดนอนๆนี่มันเย็นก่อน
แซ่บคือเราบ่
โอ้ยเราก็แสบอยู่
บ่ได้บ่เรา
ยังอยู่แต่บ้านนี่บ้านที่สดนอนๆมันก็เย็นก่อนนะอ๋อก็ แซ
มาเด้อมาเด้อ่มาเด้อพี่น้อง
บ